ตอนนี้เราอยู่ที่ชาบูหม่าล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดห่อฟองเต้าหู้ทอดเลยนะคะ นี่ค่ะแทนแทนแทนออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบชิ้นค่ะ นี่ค่ะสิบชิ้นนะคะ เนี่ยลูกค้าดูนะคะ ความนี่ค่ะ หนาไหมคะ เนี่ยค่ะ หนามากเลย แล้วก็นุ่ม เดี๋ยวเราจะมาลองชิมฟองเต้าหู้ตาแพะกันนะคะ ฟองเต้าหู้ทอดตาแพะนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับน้ำซุปชา น้ำซุปหม่าล่าเอ๊ะจิ้มลงไปสามวิ เดี๋ยวลองชิมค่ะ สามวินะ นับหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ แต่ขอเป่าก่อนนะคะ เพราะมันร้อน เดี๋ยวจะชิมให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไง หอมมาก เตะจมูกมาก อุ้ย มันเตะมาก เตะจมูก อืม อร่อยมากจริงๆ มันแบบว่าเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วความนุ่มของเขานะคะ คือแบบสุดยอดเนี่ยต้องไปลองชิมกันนะคะ ฟองเต้าหู้ตาแพะ เดี๋ยวเราจะมาลองน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ อ่ะ อันนี้หม่าล่าแล้วใช่ไหมคะอีกต่อไปเป็นน้ำซุปกระดูกหมู คนข้างๆบอกว่า อย่าเพิ่งถ่ายหมดนะ รอหนูด้วย เดี๋ยวหนูรอชิม <laughs> อยู่แล้วเนี่ยค่ะสามวิได้แล้วค่ะ
หิวแล้ว
ไม่ต้องนานค่ะ จุ่มสามวิกำลังนุ่ม อืมมันอร่อยอ่ะ อืมบอกเลยนะคะ ว่าถ้าใครไม่ลองซื้อไปทานอ่ะพลาดมาก อืมกินกับน้ำซุปกระดูกหมูก็อร่อยค่ะ มันกลมกล่อมนี่เลยค่ะ ฟองเต้าหู้ทอดตาแพะ หอมนุ่มอร่อย แล้วก็คัดเมล็ดถั่วเหลืองแบบสดใหม่ค่ะ